ซื่อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าสุขุทุกคนเด้อเนาะ เปิดภาพบรรยากาศมากะ แดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อากาศดีขนาดเลย สีแดดแดดสีลมลมว่าเขากันเขากันคัก เนาะรอคอย มันแดดมันมันมาหลายมื้อแล้วแหละ เตาเฮาก็สิได้แห้งสิได้เผาถ่านก็สิได้ง่ายหน่อยจังหน่อย แต่ละมื้อละฝนตกตกตกตลอดตั้งแต่เผาถ่านมาเนาะ เฮาก็แดด ลงเตาใหม่ ดีฝนบ่ตก สิได้น้ำเขากับบ้านนี่แหละ ได้ยังก็ได้ทานหั้นแหล้วสิได้เต็มอัน เต็มเม็ดเต็มหน่วยสิบ่ได้อันขาดทุน
อืม
เบิ่งบาลอน กำลัง
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหมองสุบอน
สิป่นกบพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนั่งบ่งามเนี่ยเนาะนั่งบ่สุภาพ นั่งคัดตมาธิบ่ได้
บ่เข้าเฮ้ย
เป็นผีผีสิว่าเขา ภาษาบ้านเราเป็นผี <laughs> คนเป็นๆนี่ฮะคนคนตายฮะเป็นผีว่าซั่นฟรีพี่น้องเอ้ยเนาะตัวพอฟรีหางยาว
เป็นตุ่มให้เป็นตุ่ม
นี่ เอาโคตรกันเลยมันปวดเลยนี่นี่
มันปวดมันหยอดหมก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 แม่นบ่
ต้องได้เหยียดเอาพี่น้องเหยียดแขนเหยียดขาตลอด
ฮะ มันหยอดหมกหมกให้แล้ววะ
เหยาะหมู ปวดป้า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 เลยได้
จากการยังใส่ยังสีเศร้าบ่
จาก ปนมาเครียดให้เองใส่เลย ขณะนั่งกินข้าวยังนั่งเหยียดขาแบบนี้
อืม
จักสั่นได บ่เคยเจอ
บ่เคยเป็นจักเทื่อ
เคยเป็นจักเถื่อเลยแบบนี้
เหี้ย ข่อยนี่เป็นจนชินเลย
เป็นก็เป็นนั่นจะเป็นได้ใส่
ส่วนว่าเฮาน่ะสิลาบเทาพี่น้องเอ้ย วันนี้นะลาบเทานำ เนาะเครื่องเฮาก็มี มะเขือเขื่อนหัวเชียงไข่ ต้นหอมผักชีหั่นแหละ ผักแพรวกับผักชี
เดี๋ยว เดี๋ยวป่นสะพักขะแยงเนาะพอแล้วซ้ำเนาะ
บาลอนตำใส่ให้ครบ เหลือมันก็สิป่นนำ ใส่ลาบเทานำเนาะ
มาต้องเจริญอาหาร
เลิศอาหารแล้วสิ
เจริญอาหารในเดือนมื้อนี้มีหลายเมนูขนาดเลย
อืม
เนาะส่วนในหม้อนี่ก็แม่นเมนูหนึ่งอีกหนึ่งเนาะ
เปลือกสีเหลืองในหม้อนี่ก็ดี
ปาด สี่เมนูพี่น้องเอ้ย สองคนกินสี่เมนูนี่ห่ออิหยังนะห่อส้ม
กินเบิดมื้อ
บ่แม่นห่อส้มปลาเด้อพี่น้องเอ้ย เสียใจเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นห่อส้มปลาแต่เป็นห่อส้มเห็ดปวกจ้า อ
เด้อพี่น้องเด้อื
ม มาเบิ่งใกล้ๆก่อน โฟกัสใกล้ๆก่อน ยึดลาบเทา ของเมืองนอกบ่มีกินเด้อท่านผู้ชมลาบเทานี่เด้อเนาะ
ก็เดียวแกงเห็ดปวกมีกิน
แกงเห็ดปวกเพิ่นก็บ่มีกินเด้อเมืองนอกเมืองนา เนาะส้มเห็ดปวกเพิ่นก็บ่มีกินอืม ป่นกบเพิ่นก็บ่มีกินอีกอ่ะสรุปแล้ว อาหารลาวๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ อาหารบ้านนอกบ้านนา ที่เมืองนอก บ่มีกินเนาะแล้วก็บ่มีขายในห้างอีก
ผัดปลาคานค่ะของดีเขาก็บ่ได้กินมันก็
อืม ของดีไปของดีมันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันอันนี้มันเป็นของดีสำหรับบ้านนอกบ้านนาเฮา
บอก
จวดจวดจ้า อ้าวลืมพี่น้องเอ้ยมาแต่บ้านนาโมงเบิดเด้อนี่เด้อ สองอย่างสามอย่างมาแต่นาโมงเบิดแม่นเบิดนี่มาแต่นาโมง ง่ายๆซะ เนาะ ถ้าแม่ก็แม่น้องเทนเพิ่นจัดให้ ส่งเห็ด
โอ้ย
เบิ่งว่าสิถ่ายเอา
ลายตาเลยไปจัดวีนะ
ส้มเห็ด เสียวตัดต่อแล้วกัน แต่พอ ยังไปหาน้ำ
กระดาษเบิดแต่เมื่อคืนนี่เจ้ากระท่วงน้ำมาไม่กินเราไม่ได้ไปหา เขาก็เมื่อยอยากนอน กินน้ำบ่เย็นไปก่อน สวัสดีพี่น้องก็สุขทุกคนมาเด้อกินข้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแน่นอนนะ
บ่คาดกันบ่วะ ฮะส้มเห็ดปวกลงมือก่อน
สมเพื่อปวก
ส้มเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยนี่ อืมหอม
มีอยู่คนเดียวเห็ดแซ่บเลย ไปรถ
ในกันนะอืม
อืม
หอมอีกเลย
อืม
ป่น
เราโยกกันชั่วสุด
มันก็มีผู้เดียวเห็ดอยู่ในเฮือนน่ะ มีน้องมิน น้องสาวการ
ก็ยังก็เห็นเถื่อ
หาอาวุธก่อน
คือหลายบวกฮะ
เดี๋ยว จะสิตักลงกันซะบ่
อืม
แกงเห็ดกับมัน แกงเห็ดปวกพี่น้อง ก็ได้กินเห็ดปวกงามนี้
ปวกเขาดอ
ปวกจิกบ่วะ
ไปมันดอกน้อยๆ
ดอกน้อย
กับจำเห็ดปวกกันหน่อย
ๆมายืนเบิ่งก่อนเลย
ว่าว่าไก่
อืม
ว่าจบเป็นหัว
อืม
ก็ไม่หน่อยนะ
เนี่ยบวงลาบเท้าอันนี้
เพราะ
พระเจ้าลาบเท้ากับแกงเห็ดไปรวมกัน
มันเป็นยังไง
บวงมันก็ บวกคักนะฮะ ลาบเท้า
กินกำลังกินลงหอยเลย
เอาจากคำพี่น้อง
ครับข้าวเสร็จปุ๊บ
อืม ขอไปเกียนคายก่อน เปิดคายหรอ
ไม่ฟัง อืม
โอ้ยมันหลายโพดเลยเมนูจะกินตัวใด น่าสิมีแต่แกงเห็ดอย่างเดียวคือสด แป๊บเดียวเนาะ อือหือ ได้ยินดู
อืม
เป็นยังยังวะ หืม
ครับ
บ่อยไปใครอืม มากิน
กินมาแจกง่ายเลย
หืม บ่ทิมไปคุณ
พัน
ยังบางยีนพี่น้องไว้ให้กับกินในคำสองคำ มายังบางยีนก่อน เสียงโครมเลย
กำลังแซ่บใช่ไหม
ลังแสบคันแมนมีไหมเนี่ย มันเป็นน้องเคสแขกน้ำยูสิได้ยินเสียงหาอย่างบางยีน อืม แต่น้อยอยากกิน
อืมกว่าอีเผือก อีเผือกมันดื้อเกินไปแล้ว
ให้ผู้เจ้ากินก่อนเอาเขาฝึกแนวนั้นมันก็ได้นั่นนะ
กินข้าวมานั่งพาเขาไหลออกกระบอก มันรสชีน กวนมาพาเขา
แต่น้อยอยากกินหมอกๆทานแล้ว ยามเป็ดยามไก่ว่าเริ่มอย่ามากวนอะไร
ไหลออกมาบ่
นะ กระลอกมาแห่งเต้นขึ้นจ้ะ โอ้ เฮ้
หรือไก่เลยพี่น้อง ครั้งร้ายผัดสิตาย กักขังบริเวณเห็นไปเลย จ่อยเขาจ่อยเขา ย่างก็บ่อยากเป็นอีกที่จริงอะ ยังก็
มันกว้างอยู่
มันกว้างอยู่แบบ ตะนางเล็กขนาด
กว้างมันมันมันก็เคยไปไกลเดมันเคยไปเลาะมันยังมัน อันนี้บัดเลาะมันก็ไปฮอดเลย ออกมาฮอดแล้ว
เหาะไป
อืม
มันก็ได้แออัด ว่าไปกันบ่เป็น เป็ดน่ะก็ตายนะ จ่อยลงจ่อยลง เป็นเปีย ย่างบ่ได้ จำเป็นต้องปล่อยออกมา ปล่อยออกมาก็ไปทางไหนอีกกวนเจ้าอยู่หัน
อืม
แต่คนบึนอยู่ในมองอันหนึ่งเขานี่แหละ มากินให้ยากหน่อย
นมมาหาเด็ก
เมื่อกินหลายเดือนหนักอารมณ์ เขากินน้ำอารมณ์เก้าเดือน เกือบปีพอดีว่าทรมานอะไร คนเคยกิน
ทรมาน อดกินน้ำอัดลมทรมานว่าซั่น
เคยกิน
เอาไปให้กินน้ำอัดลมนะ แต่มันแพ้ สุขภาพ ลูกในท้อง สิหาทานได้มั้ย
ผ่านใช่
ทานหน้าแล้วตาวัน
หายยัง
ไปใส่ไปแล้วไปตากไว้ในหมูมันอยู่ ใส่กระสอบไปตากไว้ เอาไว้ให้มันหก
มือนี้มันแดดก็มือเขามือให้มันแห้งขักก่อน พอทางหลุมมันยังหันเลย
เวลาเนียนเวียนมาอย่ามาจอได้เนาะ ลาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณที่เขาเอาเบิ่งมาชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเพื่อ และสบายดีสบายดี บ๊ายบาย
เขาก็ติดมือมัน.